โรมัน กอนซาเลซเปิดเผยถึงแผนในอนาคตของเขา โดยล่าสุดนั้นโรมัน กอนซาเลซ อดีตแชมป์โลก สี่ รุ่น ชาวนิการากัว ได้เปิดเผยถึงอนาคตของเขา หลังจากที่เงียบหายไปนานกว่า เก้า เดือน โดยไฟต์ล่าสุดนั้นเขาแพ้ให้กับคู่ปรับเก่า ชาวเม็กซิกันฮวนฟรานซิสโก เอสตราดา โรมันยังได้กล่าวอีกว่า ผมจะยังคงชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เพื่อที่จะกลับมาเป็นแชมป์โลกสมัยที่ สาม ให้ได้ เพราะก่อนหน้านี้นั้น ผมเคยครองแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี และ Super World Champion ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นนี้มาแล้ว และหลังจากนั้นผมก็จะขอขยับข้ามรุ่น ไปล่าแชมป์โลกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ต่อไป เพื่อผมจะสร้างประวัติศาสตร์ เป็นแชมป์โลก ห้า รุ่นคนแรกของทางนิการากัวให้ได้ ก่อนที่ผมเองจะแขวนนวมเลิกชกมวย โรมัน กอนซาเลซเปิดเผยล่าสุดนั่นเอง